ผมพลเอกวิรุฬห์ พืชแสน เป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยหมายเลข 118 คง ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเรานั้นน่ะ เมื่อไปสมัครแล้วเมื่อวันที่ 23 มกราคม เมื่อวันที่ 23 ปรากฏว่า มีถูก 4 คนที่ถูกถอนออกจากบัญชีรายชื่อ จากพรรคเพื่อไทย นะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามีคือท่านจรัญ ดิษฐา พิชัย หมายเลข 93 ท่านถาวร ศรีรัตนวงศ์หมายเลข 94 ท่านอริสมันพงษ์เรืองรองหมายเลข 75 และพลเอกวิรุฬห์ พืชแสนหมายเลข 18 กกต.ตัดสิทธิ์นะครับ แล้วประกาศทางวิทยุกระจายเสียงทั้งสื่อมวลชน ทั่วประเทศ แล้วคณะ เขาก็ให้ทางคณะผมเนี่ยไปยื่นต่อศาล พวกผมก็ไปยื่นต่อศาลครับ ศาล คดี แผนกศาลฎีกาแผนกเลือกตั้ง นะครับ เราได้ไปยื่น ว่าเราเนี่ย โดยเฉพาะผมเองนี้ ว่าเขาไม่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 54 แต่ผมไปลงคะแนนล่วงหน้าที่จังหวัดนนท์ ศาลได้มีคำสั่ง ว่าผมนี่ไปลงคะแนนตามที่กำหนดให้ แล้วศาลก็มีให้ผมเป็นผู้มีสิทธิ์ สั่งตั้งแต่วันที่ 16 เดือนมกราคม ส่วนคุณ จรัญคุณถาวรคุณอริสมันนั้น ก็ถูกสั่งเหมือนกันก่อนผมอีก1วันครับ คือประมาณวันที่ 15 มกราคม ได้สิทธิ์คืนมาหมดที่เรียบร้อยแล้ว และศาลก็มีคำสั่งว่าให้กกต.เนี่ย เอา พวกผมที่ถูกถอนออกมาในเข้าบัญชีพรรคเพื่อไทยในนามปาร์ตี้ลิสต์อย่างผมนี่หมายเลข 118 ปรากฏว่าเขา เมื่อเลือกตั้งล่วงหน้าคราวที่แล้วนี่ครับ ผมไปลงเลือกตั้ง แล้วเขาก็ส่งหมายเลข ส่งบัญชีรายชื่อ ผู้ที่มีสิทธิ์พรรค บัญชีรายชื่อเนี่ยฮะผู้มีสิทธิ์ตามบัญชีอย่างนี้นะครับ ตามบัญชีที่ท่านอาจจะได้รับที่บ้านนะท่านอาจจะได้ที่บ้านเป็นบัญชี ว่าพรรคต่างๆมีบัญชีเป็นแถวอย่างนี้ส่งไปที่บ้าน ปรากฏของผมเนี่ย หมายเลข 118 บัญชีพรรคเพื่อไทยเมื่อผมไปวันที่ 26 คราวที่แล้วเนี่ย ปรากฏว่าผม ไม่มีรายชื่อ คือชาวบ้านก็บอกว่า พ่อใหญ่ทำไมไม่มีรายชื่อ นะอลิสมันก็ไม่มี ท่านจรัญก็ไม่มี ท่านนี้ก็ไม่มีครับ อ้าวผมตามอีก ปรากฏว่า กกต.ได้ประกาศ ว่าพวกผมมีสิทธิ์ที่รายละเอียดออกไปแล้วฮะ แล้วตามคำพิพากษาของศาลฎีกา แผนก เลือกตั้งนะครับ เป็นคำพิพากษาที่ท่านได้เห็นอยู่ว่าอย่างกรณีของผมเนี่ย เป็นคำพิพากษาเมื่อลงวันที่ นะครับ เมื่อวันที่ 16 ในหมายเลข 5 หมายเลขดำเลือกตั้งที่ 161/2557 หมายเลขแดงที่ 178/2557 ให้พลเอกวิรุฬผู้ร้องพรรคเพื่อไทยหมายเลข 118 เป็นผู้ มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย กล่าวอีกแล้วครับ ไปตาม ท่านบอกว่าท่านประกาศแล้ว แต่ท่านประกาศไปที่กกต.ครับ ไปที่กกต.แล้วปรากฏมันไม่ถึงฮะ มันผมเลือกอยู่เขตเลือกตั้งที่ 5 จังหวัดร้อยเอ็ด มันไม่ถึงฮะ ผมไปมาเมื่อวานนี้ตามไปดูอีกไม่มีรายชื่ออีกครับ ผมก็เลยบอกว่า ไอ้ที่ประกาศให้มีสิทธิ์ ท่านประกาศติดไปตรงไหนก็ไม่รู้ครับแทนที่ท่านจะประกาศทางสื่อสาธารณชนเนี่ย ให้คนทราบนะทางทีวีทางสื่อต่างๆท่านไม่ได้ประกาศ ท่านประกาศในราชกิจจามั้ง เลยไม่ถึงชาวบ้านถึงวันนี้ชาวบ้านยังไม่รู้ว่าผมมีสิทธิ์เลย อย่างในวันนี้ผมก็อยากจะมาขอเรียน ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่า บัดนี้ทางกกต.และศาล ฎีกาแผนกเลือกตั้งเนี่ยได้มีคำสั่ง ให้ท่าน ดังต่อไปนี้ครับ คนที่หนึ่ง คือท่านจรัญ ดิษฐาอภิชัยหมายเลข 93 ท่านถาวรตีศรีรัตน์รัตนวงศ์หมายเลข 94 ท่านอริสมันพงษ์เรืองรองหมายเลข 75 พลตำรวจเอกวิรุฬพื้นแสนหมายเลข 118 เป็นผู้ สมัครรับเลือกตั้งในบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ ได้ช่วยแจ้งให้ทาง สื่อมวลชนและทางประชาชนได้ทราบด้วยครับเพราะว่าจะไปลงวันที่2เนี่ย ไอ้ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าผมมีชื่ออยู่แล้วทำไมไปติดประกาศนั้นหน่วยเลือกตั้งเขาก็ไม่เลือกผมสิครับ และโดยเฉพาะผมเนี่ย เป็นคนที่ทำงานในทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน นะครับสมัครเลือกตั้งเนี่ย บรรดา ผมในความว่าถ้าหากว่าปรากฏไม่มีชื่อทางพวกผมคนจะไม่เลือกพรรคเพื่อไทยในบัญชีเลือกชื่อน้อยลงไปนะครับจึงขอความกรุณาฝากสื่อมวลชนได้แจ้งให้ทางประชาชนทราบด้วยขอบคุณทุกท่านครับมีท่านสงสัยอะไรไหมครับขอบคุณครับ
คือตอนนี้